ทำงานหาเงินได้แต่ละทีเยอะนะแต่ทำไมไม่มีเงินเก็บหรือเริ่มต้นเก็บเงินสะสมทีไรความเดือดร้อนมาทุกทีเจอปัญหาเหล่านี้ฟังคลิปนี้ครับผมมีทางออกผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูเป็นเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านและที่ปรึกษาธุรกิจ ท่านที่สนใจจะดูดวงดูฮวงจุ้ยกับผมเนี่ยนะบริการของผมมีทั้งหมด สิบเจ็ด สิบแปด บริการอย่างดูดวงเนี่ยก็มีทั้งดูดวงวางแผนชีวิตดูดวงวางแผนการเงินดูดวงวางแผนธุรกิจ add ไลน์สอบถามแอดมินได้เลยครับถามเนี่ยไม่ได้เสียตังค์นะไม่ต้องกลัวถามเลยแอดมินผมน่ารักทุกคนไม่มีใครดุ ดวงชะตาคนเก็บเงินไม่อยู่แบบที่หนึ่งถ้าวันไหนเวลาใดท่านมีเงินในกระเป๋าเห็นตัวเลขในแอปรู้สึกรุ่มร้อนร้อนรนนั่งนอนในบ้านทำไมแอร์ไม่ค่อยจะเย็นนั่งนึกนอนคิดกินข้าวบ้านทุกวันวันนี้มันก็น่าเบื่อนะจำได้อินฟูเขารีวิวเจ้านั้นน่ากินน่ากินหรือไม่เช่นนั้นมีเงินมีทองปุ๊บข้าวของเครื่องใช้ทั้งมือถือเครื่องซักผ้าโซฟาไมโครเวฟนู่นเสียนี่พังตั้งใจจะเก็บเงินเก็บไม่ได้สักทีต้องเอาออกมาใช้มาจ่ายอ่ะเส้นทางชีวิตใครเจอแบบนี้แสดงว่าพื้นชะตาของท่านผูกดวงวางดวงดาวตามแบบโหราศาสตร์จากราศีดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินไปสถิตเรือนอริเลยทำให้วันไหนท่านมีเงินเนี่ยวันไหนมีตัวเลขในแอปรู้สึกร้อนรนอยากใช้เงินไปให้หมดหมดคือเห็นเงินเป็นศัตรูไม่ก็มีเงินวันไหนอุปกรณ์การทำงานข้าวของเครื่องใช้บ้านช่องห้องหอเกิดเสียหายสูญหายต้องเสียเงินซ่อมแซมต้องจ่ายเงินซื้อใหม่เสียเงินแล้วโล่งจ่ายเงินแล้วโปร่งเสียเงินแล้วเย็นอันนี้แหละใช่เลย แบบนี้วิธีแก้นะให้ตั้งจิตให้มั่นแล้วทำบุญบริจาคทานเป็นประจำสม่ำเสมอจำนวนไม่ต้องมากก็ได้เดือนหนึ่งร้อย สองร้อยก็พอสำคัญคือต้องทำเป็นประจำอาจจะผูกขาดผูกปิ่นโตกับวัดกับมูลนิธิสาธารณกุศลแห่งใดแห่งหนึ่งหรือจะกระจายไปในที่ต่างๆทุกๆเดือนเดือนนี้ทำกับวัดนี้เดือนหน้าทำกับอีกวัดหนึ่งเดือนถัดไปก็บริจาคทานมูลนิธิวิธีนี้เท่ากับนำเงินรายได้ออกจากกระเป๋าก่อนแทนที่จะต้องเสียทุกครั้งที่มีเงินมีทองจ่ายไปดักหน้าเสียก่อนก็จะทำให้เงินนั้นสิ้นสภาพคำว่าอริกลายเป็นมิตรและทำให้ท่านมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ ดวงชะตาเก็บเงินไม่อยู่ถังแตกแบบที่สองวิถีชีวิตท่านใดไม่ว่าจะอยู่ในสายงานสายธุรกิจอะไรเวลาทำงานประจำมีรายได้ประจำจะเป็นรายวันรายสัปดาห์รายเดือนไม่ว่าจะเป็นแบบลูกจ้างภายในบริษัทภายในองค์กรหรือรับงานใหญ่คือถ้ากินเงินเดือนรับเงินประจำตามกำหนดข้อตกลงแบบเดียวกับเงินเดือนน่ะอยู่ได้ไม่นานต้องลาออกต้องเลิกสัญญาแต่ถ้าทำอาชีพอิสระอย่างทำการค้าการขายเหมือนลุ้นรอลูกค้าอ่ะแบบนี้แหละทำทนทำนานแล้วปัญหาคือ เงินทองรายได้เนี่ยไม่ค่อยจะแน่นอนเวลาได้ทีเนี่ยบางครั้งเป็นล้านสิบล้านถึงร้อยล้านแต่พอสักพักก็งานหดงานหมดลูกค้าหายรายได้ไม่มีที่สุดก็ต้องเอาเงินที่ได้ก่อนหน้านี้เนี่ยมากินมาใช้จนเงินใกล้จะหมดนั่นแหละครับก้อนใหม่งานชิ้นใหม่ถึงจะมาแบบนี้วนลูปเลยไม่รวยกับเขาสักที ดวงชะตาท่านใดเป็นแบบนี้แสดงว่าพื้นชะตาของท่านผูกดวงวางดวงดาวตามแบบโหราศาสตร์จากราศีมฤตยูเกาะกลุ่มเรือนกระดุมพระวิถีชีวิตเลยรวยไม่ทนจนไม่นานแล้วทีนี้ถ้าอยากรวยทนทนและไม่จนเลยไม่ใช่รวยทนและจนนานนะอยากรวยและไม่จนท่านต้องทำอาชีพทำธุรกิจสองอย่างเป็นงานเป็นธุรกิจที่มีช่องทางรายได้กลุ่มลูกค้าคนละกลุ่มหรือช่วงที่ได้รับเงินจากการทำงานเนี่ยคนละช่วงเวลากันอ่ะยกตัวอย่างสมมติว่าท่านรับเหมาก่อสร้างลูกค้าของท่านคือใครก็เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของโครงการเจ้าของงานก็ให้ท่านเปิดร้านอาหารกลุ่มลูกค้าร้านอาหารคือใครก็คือคนที่ผ่านมาผ่านไปแล้วแวะมากินงานรับเหมาไม่มีก็มาทำงานนี้เวลามีงานรับเหมาก็อาจจะจ้างคนหรือให้แฟนช่วยดูแลช่องทางรายได้สองงานสองอาชีพขึ้นไปแล้วลูกค้าคนละกลุ่มกันทำแบบนี้จะทำให้ท่านมีเงินเหลือและรวยได้ไม่ยากตามอิทธิพลของมฤตยูเรือนการเงิน แบบที่สามครับดวงชะตาของเดอะแบกคือจำความได้เลยตั้งแต่เริ่มโตเนี่ยพ่อแม่ใช้ให้คอยดูแลน้องข้าวของทุกอย่างพี่ต้องเสียสละไม่ใช่คนเดียวนะน้องน่ะสองถึงสามคนก็รีบเรียนรีบจบจบก็ไม่ได้สูงเพราะว่าสงสารพ่อแม่ต้องออกมาทำงานหาเงินส่งเสียน้องแล้วน้องคนโตก็เรียนปริญญาเอกมหาวิทยาลัยบอตันไม่ใช่บอสตัน คนกลางปริญญาโทส่วนคนเล็กกำลังจะต่อมหาวิทยาลัยคือตลอดทั้งชีวิตนะครับหาเงินสร้างรายได้จะมากจะน้อยยังไงก็ตามท่านได้มาร้อยหนึ่งตัวเองจะได้ใช้ประมาณสามสิบละมั้งส่วนที่เหลือก็พ่อแม่เอาไปสามสิบน้องคนนั้นยี่สิบอีกสองคนคนละสิบหรือตอนไหนโชคดีทำเงินสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำก็ดีใจได้ไม่ถึงสองวันครับญาติคนนั้นป่วยน้องพ่อถูกฟ้องร้องต้องเอาเงินนั่นแหละไปให้ไปช่วยเขาทั้งหมดทั้งปวงนะโอกาสได้คืนแทบไม่มีเลยสักสลึงดวงใครแบบนี้ให้รู้เลยครับว่าพื้นชะตาของท่านผูกดวงวางดวงดาวตามแบบโหราศาสตร์จากราศีเรือนกระดุมพระหรือตำแหน่งการเงินเนี่ยมีดาวอังคารสถิตอยู่ดวงแบบนี้ทำหน้าที่เหมือนมีดเหมือนอีโต้คือดาวอังคารเนี่ยนะครับคอยฟันคอยสับหั่นหั่นหั่นแบ่งเงินแบ่งรายได้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแจกจ่ายออกไปอย่างที่บอกได้มาร้อยหนึ่งใช่ไหมไปให้คนนู้นสามสิบคนนี้ยี่สิบคนนั้นสิบส่วนตัวเองจะเหลือใช้บางครั้งเหลือไม่ถึงห้าเรียกว่าชะตาโดนเบียดเบียน วิธีแก้ฟังดีๆแก้ที่อาชีพการงานครับแก้ที่อาชีพการงานหรือธุรกิจที่สร้างรายได้งานที่ท่านทำแล้วรวยต้องเกี่ยวกับการตัดหั่นหรือทุบทำลายเช่นอะไรเช่นตัดหั่นคืออาหารครับเปิดร้านอาหารจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ประเด็นจะทำอยู่กับบ้านแล้วเปิดออนไลน์เข้าร่วมแพลตฟอร์มสั่งอาหารออนไลน์ก็ได้เพราะทำอาหารเนี่ยต้องตัดต้องหั่นผสมคลุกเคล้าอันนี้ตรงตามอิทธิพลดาวอังคารเรือนกดุมภะเลยครับส่วนรื้อทุบทำลายก็มีตั้งแต่อะไรล่ะธุรกิจอสังหารับสร้างบ้านต่อเติมบ้านรับรื้อบ้านหรือเกี่ยวกับเหล็กโลหะรับทำเหล็กดัดรับทำเหล็กประตูรับผลิตเฟอร์นิเจอร์คืองานอะไรก็ตามที่ต้องตัดหั่นรื้อทุบทำลายและการตัดหั่นรื้อทุบทำลายนั้นสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับท่านเป็นเงินที่หล่อเลี้ยงชีวิตอาชีพการงานธุรกิจประมาณนี้จะยิ่งทำให้เจ้าของชะตาร่ำรวยมั่งคั่งยั่งยืนเรื่องโดนเบียดเบียนก็จะสลายหายไปได้ร้อยใช้ร้อยนอนหลับสบายไม่ต้องทนทุกข์เพราะความเดือดร้อนของคนอื่น แบบที่สี่แบบสุดท้ายนั่นคือชีวิตใครก็ตามมีเงินตอนไหนเนี่ยอดใจไม่ได้มีเงินปุ๊บเหมือนเพื่อนรู้เลยโทรมาชวนหรือไม่ก็ของสวยของรักเนี่ยตกมาแล้วร้านโทรมาถามพี่ไม่เอาเหรอไม่เอาในปีหน้าเลยนะสองจิตสองใจสุดท้ายทนไม่ได้ก็ซื้อครับหลายครั้งอยากตัดใจกับข้าวของยั่วตายั่วใจได้เงินมาก็เอาเงินนั้นไปฝากพี่ฝากแม่ฝากย่าญาติเราไว้ใจได้กะว่าเก็บไว้ทีละห้าทีละสิบไม่ช้าก็นานเอ้ยไม่ใช่ไม่ช้าไม่นานเราต้องมีเงินล้านเราต้องรวยเป็นล้านแต่ฝากไม่ถึงเดือนครับเพื่อนบอกโปรแกรมพิเศษเที่ยวเยอรมันฝรั่งเศสหมื่นเดียวเองฮึบฮึบฮึบหลายครั้งสุดท้ายก็ฮึบไม่ไหวเอาวะไปดีกว่าก็ไปโทรบอกญาติให้โอนเงินมาแล้วไม่ได้เอาแค่เงินที่ฝากนะครับยังขอหยิบขอยืมเงินพี่เงินแม่เงินย่าแถมท้ายมาด้วย ใครเจอแบบนี้บอกเลยครับว่าพื้นชะตาของท่านเมื่อผูกดวงวางดวงดาวตามแบบโหราศาสตร์จากราศีพระราหูสถิตเรือนกดุมภะหรืออยู่ในเรือนการเงินโหราศาสตร์ท่านเรียกว่าพระราหูรวงทรัพย์ความหมายความเป็นไปคือเมื่อท่านมีเงินวันไหนพระราหูจะทำหน้าที่ยั่วเร้าทำให้ใจคล้อยตามกระแสสังคมคล้อยตามแรงยั่วยุสิ่งของข้าวของที่ทำให้เกิดความลุ่มหลงพระราหูคือความมืดทุกครั้งที่ได้เงินมาเนี่ยเก็บใส่กระเป๋าเก็บใส่ลิ้นชักเก็บใส่ตู้เซฟในกระเป๋าสตางค์ในลิ้นชักในตู้เซฟล้วนแล้วแต่มีความมืดนั่นคือตัวตนพระราหูพอพระราหูเห็นก็บอกอ่ะนั่นนั่นนั่นแน่มีตังแล้วนี่หว่าเอ้าเร็วๆออกมาใช้แรงพลังพระราหูกระตุ้นเตือนท่านแบบนี้ต่อให้เอาเงินไปฝากญาติฝากพี่น้องหวังให้เงินห่างตัวจะได้ไม่ใจอ่อนนั่นแหละครับตัวดีเลยเงินทองอยู่ห่างตัวท่านไม่เห็นเงินก็เป็นความหมายเดียวกับเก็บเงินไว้ในที่มืดเงินฝากญาติเงินอยู่ในที่สว่างแต่ท่านมองไม่เห็นคือความหมายเดียวกันครับพูดแล้วงงฟังแล้วงงใช่ปะ อธิบายอย่างนี้ สมมุติเพื่อนท่านชื่อว่าในเงินเป็นคนนะชื่อในเงินยืนอยู่ตรงหน้าท่านแต่ท่านถูกปิดตาเอาผ้ามาปิดตาท่านท่านก็มองไม่เห็นในเงินใช่ไหมครับกับอีกอย่างหนึ่งตัวเราเองอยู่ที่หนึ่งสมมติอยู่กรุงเทพนี่แหละแต่เพื่อนที่ชื่อนายเงินเนี่ยนะอยู่กาญจนบุรีตำแหน่งที่ท่านอยู่กับตำแหน่งที่นายเงินอยู่ท่านไม่เห็นนายเงินอันนี้แหละที่บอกว่าเป็นความมืดความหมายเดียวกันซึ่งนั่นหมายความว่าดวงชะตาแบบนี้เอาเงินไปไกลตัวตัวเองไม่เห็นเงินอิทธิพลพลังงานของพระราหูก็ยังทำงานส่งผลรุนแรงยิ่งกว่าไม่ใช่เอาเงินคืนแต่ยังต้องยืมเงินของเขามาด้วยวิธีแก้ไขครับสำหรับดวงชะตานี้พระราหูล้วงทรัพย์ทันทีที่ท่านได้เงินมาอย่าเก็บเงินสดไว้กับตัวครับให้รีบนำเงินไปลงทุนซื้อกองทุนก็ได้ถ้าเงินเยอะหน่อยให้ซื้อทรัพย์สินที่เปลี่ยนมือยากและราคาไม่ตกคืออะไรก็คือที่ดินครับอาจจะเริ่มต้นจากแปลงเล็กๆจังหวัดห่างไกลที่ไว้ใจได้หน่อยก็ไร่ประมาณหมื่นสองหมื่นสะสมหลายๆไร่ก็ขายที่ดินอาจจะขายได้ไม่ง่ายแต่ราคาเนี่ยไม่ค่อยตกอันนี้คือความหมายทรัพย์สินที่เปลี่ยนมือยากและราคาไม่ตกถ้าขายแปลงเล็กได้ก็ไปซื้อแปลงขนาดกลางเขตเมืองไล่ลำดับไปหรือเรียนรู้วิธีการเกี่ยวกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงภายใต้การรับรองของรัฐหรือหน่วยงานที่รับที่เชื่อถือได้อย่างการเล่นหุ้นคือเดินตามอิทธิพลราหูไม่ให้มาล้วงทรัพย์เราถ้าทำแบบนี้ครับจะทำให้ท่านมีเงินทองเหลือเก็บพระราหูเนี่ยทำอะไรไม่ได้ ซึ่งไม่ว่าพื้นชะตาแบบไหนสิ่งหนึ่งที่ผมไม่แนะนำให้ทำคือการซื้อทองคำครับทองคำเป็นทรัพย์สินที่เพิ่มมูลค่าและเปลี่ยนมือง่ายเก็บสะสมทองคำเนี่ยโจรเข้าบ้านเห็นเงินกับเห็นทองโจรคว้าทองก่อนเลยนะครับดังนั้นทองคำทรัพย์สินมั่นคงทรงคุณค่ามากกว่าเงินไม่ใช่วิธีแก้ตามหลักโหราศาสตร์ ท่านผู้ชมครับหนึ่งในบริการดูดวงของผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวงกำพูซึ่งเป็นบริการสำหรับท่านที่อยากรวยมั่งคั่งท่านที่เก็บเงินไม่อยู่หรือกำลังวางแผนบริหารการเงินผมแนะนำบริการนี้เลยครับดูดวงวางแผนการเงินด้วยประสบการณ์การทำงานโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยและที่ปรึกษาธุรกิจมากกว่า ยี่สิบ ปีบริการนี้พร้อมให้คำตอบเพื่อชี้ทางความมั่งคั่งสำหรับท่านห้าข้อใหญ่ๆด้วยกันข้อที่หนึ่งดาวการเงินตามพื้นชะตาท่านนั้นคือดาวอะไรอยู่ตำแหน่งไหนรู้ดวงดาวและรู้ตำแหน่งเพื่อบอกให้รู้ว่าต้องทำงานอะไรจึงจะสอดคล้องกับพื้นชะตาและมีเงินเหลือนำเรียนนะครับคนเรานั้นทำอาชีพอะไรทำมาหากินตรงไหนทำได้หมดแหละครับแต่จะร่ำรวยจะรุ่งเรืองและมีความสุขยิ่งกว่าถ้าท่านหาเงินทำอาชีพสอดคล้องตามดวงดาวในพื้นชะตาสองเมื่อรู้ข้อมูลตามข้อหนึ่งแล้วบริการนี้ยังจะบอกอีกว่าท่านต้องวางแผนการเงินยังไงเก็บเงินแบบไหนและ สาม นับตั้งแต่บัดนี้ดาวการเงินดวงการเงินตามชะตาท่านจะดีโดดเด่นเจิดจ้าอาระอารามมีช่องทางทำเงินไหลมาเทมาตอนไหนรู้ตรงนี้ก็เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคง สี่ นอกจากอาชีพหลักถ้าอยากทำอาชีพเสริมหรือ Passive Income ทำอะไรได้บ้างและต้องทำแบบไหนรายละเอียดตรงนี้ผมก็มีพร้อมเสิร์ฟสำหรับท่านในบริการนี้และรวมทั้ง ห้า ตำแหน่งทิศทางตั้งวางที่เก็บเงินตู้เซฟภายในบ้านภายในสำนักงานตั้งตรงไหนแบบไหนเพื่อให้เงินทองพอกพูนจ่ายเงินปุ๊บเงินสวนกลับเข้ามาปั๊บหรือแปดโมงเช้าจ่ายเงินสิบไม่ถึงเก้าโมงเงินกลับมาเป็นแสนตำแหน่งเก็บเงินฮวงจุ้ยที่เก็บเงินเหมาะสมสอดคล้องกับชะตาตามชะตาท่านคือความมหัศจรรย์ที่จะทำให้ได้ในสิ่งนั้นครับไม่ใช่แค่นี้นะครับรายละเอียดปลีกย่อยเช่นว่าดวงนี้ใช้กระเป๋าเงินสีอะไรให้ส่งเสริมชะตาทั้งหมดนี้คือหลักๆที่ท่านจะได้รับจากบริการดูดวงวางแผนการเงิน สนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดอาจารย์สมเจตหรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่